เอาละบันีม้มาฟังเ่าไทยกมพูชซ่าอันนี้เป็นปัญหาละดับประเทบคือเดี๋ยวนี้กมผู้ซ่าก่อเหตบลูกลำแดยนไทยลวงอธิปไตยมาต่างซองลอยเมตรคนกระแสเต็มเฟสสางโกลลาหุนเดี๋ยวนี้ให้ว่าภาคปาซ่าส้นกะรอฟังทางหลัดอยากได้ควมแน่ชัดจากรัฐบาล ว่วนคนแพ้ทองท่านประค่าเทียงหนักเขาอันประเด็นดังเกา่ากะเลั่งเลื่อนล้อยจักสีสูรือือยก็ย่งบ่อใดเรียงหน้ายกอิงแล้วก็ส่งใบเบียงลบเรียงประเด็นแต่ว่าฐานหุ้นเส้นมหาอามาตผู้เิ่นข้องอำนาจกงกัโพซ่าคนกับข้อละหาลือกันสะพัดว่ามีความสัมพันธ์กับตระกูลชินนวัตรยัยงลึกซึ้งถึงใจอาจมีคนทางหลยเขากะหูก,กันอยู่กะว่าแปลกดอกหมูค้นิสึ่งแกนกันแมนบ่ แต่ว่าเลงพวกนี้จะออามาพัวพันกับงันประเทศให้รักษาอาณาเขตของไผ่ค้องมั่นขั้นเก่าหลวงข้องกันกะต้องเจงทางหนึ่งประเด็นนี่กะจึงให้เกิดคําถามบ่มีไผ่ยอยากให้เกิดสงครามจากคนแมนบอแต่ในเมื่อเขาก่อสัางความบุญไหวยไทก็ควรสิีมีนโยบายแนวทางตอบโต้บแมันอยู่โงโงงโงให้เข้ามาปีนเกีียวจากน้อยนี่เขาก็เที่ยวยับเขามาอีกแล้วให้เฮ้าลบหลีกแบบสันติวิธีเจ้ากะเบิงแนตีเขาสันตินำบอ เดี๋ยวนี้นั่นมันลวงเขียบแนวต่อมาแต่บอมีฟัง่งเดี๋ยวนี้นั่นมันรวงเขียบแนวต่อมาแบบบอมีฟัง่งย่างแต่มันสีมาเหย,ย,ยียบสั้นดังหอดเมืองกรุงเทปย่งแต่เขาสีมาเหย,ยียบสั้นดังหอดเมืองกรุงเทพเจ้ากระย่งสีเสพลวกนองหุ่นเส้นฟั่งมึงอยู่เดี๋ยวนี้จากมันมเม็นเพื่อไทยเพือมนเม็นเพื่าเขมนอันนี้ไม่รู้โทษถอครับว่มเมนยัวเมนยุเพียงตั้งคำถามบอมีไัยอยากให้เกิดสงครามพอเสียหายหลายอย่างแต่เดี๋ยวนี่เขากางทาทีรุนแรงไทยกระวรแสดงแสงย่านุภาพไห เขาเห็นแล้วหลาบบอกกามาตัวแย่กระเห็ดไปถ้าเมีบอลแมนมาเสือ,สอ,สอให้เขาจําเขาจือเดชดของทับไทยเพื่อพักดันออกไปจากที่ทับส่วนรับขึ้นไปอยู่บอลของไผของมัน่ามาลูกลั่นกันแบบว่าแล้วบอทัวหรือสีเจลอจาแบบจะว่าดีกลัากับเฝ้าเห็ดซาตี้แนวให้เขาเฝ้าหนีบอลเมนมาตั้งทับ ผู้เขาอยู่แนวลับละมันอันตายผู้เสียงลมเสียงไตฝ่าแมนพ่นผู้น้อยทั้งผู้นั่มกับ่อซอยไห้ควมำซัดเจนคือเขาว่านน่นละผู้นั่ไทยกับผู้นั่ขาเมียนเขาลักกันชันมิดแตกกบคว่ำไห้คิดถึงปะชาชนเดียวนี่แถวใช่แดนนี่เกิดโกล่าหนก็ความลำบากทั้งผู้นั่ละพากันจูปากสมานาะชันคือจังเฮาอยู่กันคนละโลกละทีเอาละบานี่ฝากไปถึงผู้ผ่นมีนาทีหรือทันเจ้ากระซ่วง โทษพอรับเปรียบเทียบเลี้ยวต่างแต่มามันยังหูจักหวงเขตดทิ้นมันอยู่อันนี้เป็นหอดผูน้ามูสีบว่มีปัญญากะชีรายก็ามาผลตัวแมนบออา ฝากไปซัม,มนี้เด้อวันนี้เด้อฝากถึงทานผู้นำ้ำฝากถึงภูมิอำนาจให้พิจะะารณาซอยกันทรงกะลังมกกำลังใจให้พี่น้องทหารเบิดสู่ผู้สู่คนผู้เป็นส้นผู้หน่อยถึงผู้อาศัยอยู่แถวชายแดนของเขาก็ให้ตลอดปลอดภัยให้ก้าวข้ามปัญหาไปได้น้ำกันยังตลอดปลอดภัยเบิดสู่ผูส้สู่คนซาธุ